เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับกัสคุงเปิดตูดคนเดิมเหมือนคนเดิมนะครับผมวันนี้ ก็หลายคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงมาดูที่ช่องตัวนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะมาทำการ ใช้ตัวละครอดีตเมตาเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะครับผม ก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนก็เลยเลื่อนมาดูไลฟ์ซึ่งผมคิดว่าจะเอาเป็นไลฟ์นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคิดว่าตัวละคร meta เก่าน่าจะเป็นตัวในไลฟ์นี้แหละที่น่าจะใช้ได้ดีที่สุดนะฮะซึ่งผมคิดว่านะฮะน่าจะเป็นไลฟ์นี้ โอเคไลฟ์นี้ไลฟ์นี้พอรับได้อยู่นะฮะก็จะมีตัวที่เป็นเจ้าอะไรวะ ก็จะมีตัวเป็น Spider Cameraman Titan Cameraman Mech Cameraman Secret Agent แล้วก็ใช้เป็น ตัว นักวิทยาศาสตร์ซึ่ง ต้องดูผมไม่แน่ใจว่า ผมนั้นเล่นในโหมดไหนนะเล่นในโหมด hard โอเคได้ เล่นในโหมด hard นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะตัดบันไดเกมกันเลยนะฮะ ปึ้งมาแล้วโหมด hard โอเค โหมด hard เราจะทำการวางตัวเงินกันเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ รอไป โหมด hard นี่แหละเมื่อก่อนนะผมผมชอบลงกับคนดูโหมด hard นะเพราะว่าในแมว <laughs> ในแมวลงไม่ไหวแล้วตอนนี้เหรอชิล อ่ะฮะ ซึ่งคิดว่า เนี่ยแหละ แต่ผมกลัวไม่ผ่านมากเลยนะเพราะว่าเซตสมัยก่อนนี่ก็คือ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ไปพี่ผมระวัง spider ฮะโอ้โหคิดถึงว่ะ การยิงแบบ <laughs> คิดถึงแอบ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 คิดถึงอยู่นะการแบบ เมื่อก่อนมีเยอะมากเว้ยแบบตัวเกลือแต่ตอนนี้เหรอ คนดูน่าจะหาซื้อกันยากอ่ะเออ ผมซื้อเก็บไว้เป็นไอเดียมันตัวที่ลึกอ่ะเออ น่าจะได้อยู่นะ Insane ใช่ ใช้เรียกกันก็คือโหมด Insane นะฮะซึ่ง โอเคเรามาพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับผม ซึ่งพี่ใหญ่เราแล้วก็โดน rework มา หนักหน่วงพอสมควรแล้วครับผมซึ่งสมัยก่อนพี่ใหญ่เราอะ ตรงที่เห็นลองดูเห็นตรงแกนแกนกลางหน้าอกตรงนี้ปะ นี่แหละเว้ยมันคือจุดทำ damage เลยนะเว้ย คือแบบว่า damage เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันจะอยู่ตรง ตรงนี้เลยเว้ยเออ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะเออโอเคผมเราจะอัพซึ่งเราจะอัพแค่ขั้นนี้นะอีกขั้นนึงเราจะไม่อัพนะฮะแต่ซึ่งสมัยนี้ผมอาจจะอัพก็ได้นะเพราะว่า ยู ที ซี สมัยนี้ใช้เงินอัพเยอะ มากๆเยอะเยอะเยอะใช้เงินอัพเยอะมากๆเลย เลือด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 เด้งหน่อยครับพี่เฮ้ยพี่พี่ผมต้องการเงินพี่โอ้โหแย่แล้ว แย่ละ โอ้โห เรียบร้อยครับหลุด มันไม่ไหวเว้ยเนี่ย เออมันไม่ไหวได้ไงวะ ยู ดี ซี ตัวเก่งขนาดนี้แพ้ได้ไง ขี้หมามา เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้โอเค ไม่แพ้ไม่แพ้ โอ้นึกว่าแพ้แล้ว พี่พี่ใหญ่ต้องทำงาน พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ต้องทำงานดิ เอล อี อ่ะ เอา เอล อี มาได้ไหม สามพัน โอ้ ปืนฉีดน้ำ อ้อ เฮ้ย เมื่อก่อน สามพัน ได้ เอล อี เผาทีแม่งหายทั้งหมู่นี่แบบ ปืนฉีดน้ำ เออ โอเค เราต้องอัพ ยู ดี ซี แล้ว เพราะว่าตัว ยู ดี ซี ก็คือตัว damage ของเราอีกแล้ว เพราะว่า โอ้ย ไม่จริงนะ เช่นเลือดเหลือตั้งเจ็ดหมื่นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราต้องไล่อัพ ยู ดี ซี คือตัวให้ตันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอัพ เดี๋ยวนะ ไม่จริงนะ ไม่จริง แม่งจะหลุดระยะแล้ว เอ้ย อะไร เรามีสไปเดอร์ เออ อัพสไปเดอร์ เออเนี่ย โอ้โห อัพโคตรแพงเลยสไปเดอร์ ตีอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวให้มันจัดการให้ โอ้โห มาเจ๊งนะ โอเค แมงมุมตีสวย หยุด โอ้โห เลือด โอ้โห โอ้โห โห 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 โอ้ย แต่ละตัวแม่งหลุดมาไกลจัดเลย หลายคนคงถามว่าทำไมพี่ไม่ปิด auto skip ผมอยากเล่นแบบ auto skip อ่ะนะ ก็อยากจะแบบว่าผ่านไปแบบชิวๆอ่ะนะ อยากจะผ่าน auto skip ไปชิวๆอ่ะ โอ้โห เลือดแม่งเยอะมาก โอ้โห ที่ตัวนี้ไม่ทำงานนะ ตัวนี้แบบโอ้โห จบแล้ว จบแล้วกู มันไม่ตีเลยอ่ะ โอ้โห หลับอีก โอ้โห หลับอีก ตื่นเว้ย ตื่น ตื่น บานจะแตกแล้ว เอล อี ไม่มาอีก โอ้โห โอ้ย เมื่อก่อนอัพ อัพ อัพ ทีทีแม่งได้ เอล อี แล้ว มันได้วงไงวงเนี่ย โอ้ ยู ดี ซี มึงจำไมมึงโดน nerf เละกันขี้ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย ยู ดี ซี ทำไมโดนเละเป็นขี้ขนาดเนี้ย ตีเลือดเป็นแสนไม่ตาย ลาก่อนครับ เฮ้ย Secret Agent เราลืมได้ไงเนี่ย ตัว damage เออ เนี่ย ตัวหลุดมาเราก็ใช้ Secret Agent ในการจัดการ หลุดก็ใช้ Secret Agent หลุดก็ใช้ Secret Agent เราลืมตัวนี้ไปได้ไง โอ้โห เราลืมตัวนี้ได้ไง เราลืมได้ไง เราลืมได้ไง แปดพัน อัพไปก่อน เออ เฮ้ย เราลืมตัวนี้ได้ไง ตัวที่เคลียร์ที่มันหลุดไปนะฮะ แล้วซึ่งมี เอ แอล อี มาแล้ว โอ้โห เอ แอล อี กว่าจะมึงจะมา โอ้ บ้านเราเกือบแตกเพราะไม่มี เอ แอล อี นะฮะ โอ้โห เลือดบอสเยอะมาก เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้ระเบิดเวลา ระเบิดเวลา ระเบิด ระเบิด Secret Agent ผมลืมพี่แกไปได้ไงเนี่ย พี่แกนี่คือตัวแบบกันหลุดอย่างดีนะฮะ แต่ข้อเสียพี่แกคือวางได้แค่ตัวเดียวนะฮะ เออเนี่ย กดระเบิดรอ cooldown นานจัด เออ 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 เคลียร์ได้ นี่แหละครับผม ตัวแบกสมัยนี้ที่ใช้ได้อยู่ Secret Agent แนะนำครับ หลุดเหรอ โอเค รอด เดี๋ยวนะ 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 แต่ Secret Agent ยังโดนการ stun โดนตี โดนตีติด stun ก็คือจบอะ โอ้โห เราต้องอัพตังค์ เพราะฉะนั้น ตานี้เราควรที่จะไม่พึ่ง ยู ที ซี แล้วไปพึ่ง Secret Agent แทนแล้ว โอเค โบ Secret Agent ทำงานได้ยศ สตัน ตื่น ขอบคุณมากครับที่ตื่นให้ผม นี่ฮะ เราไม่พึ่งแล้ว ยู ที ซี นายกากมาก นายขี้หมามากๆ นายดูดิวงเผามัน เผามันเมื่อก่อนเผาเป็นล้าน โอ้ย ยู ที ซี จบแล้วกู นี่ฮะ ตัวแบกของเรา ตัวแบกของเราฮะ เราจะ เราจะชนะด้วยการให้พี่แกแบกนะฮะ Secret Agent แตก เดี๋ยวนะ ตัวไหนเลือดเป็นแสน แตกหนึ่ง โอ้ ติดสตันอีก ชิบหายละ ขาย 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 โอเค ขายทัน โอเค หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง เร็วหมื่นหนึ่ง เฮ้ย เอาหมื่นหนึ่งไปซื้อ Secret Agent สิบตัวทันไหมเนี่ย โอ้โห damage damage หนึ่งกับขี้ เออ เออ Secret Agent ไม่ ไม่พึ่ง กูไม่พึ่งละ ไอ้เหี้ย ตัวแบบ โอ้ ไม่พึ่ง ผมไม่ ผมไม่มีอะไรจะพึ่งกับ ยู ที ซี แล้วมั้ง มัน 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 มันอ่อนมากเลยอ่ะ เออ อ่อนเกิน เรามาพึ่งพี่แกคนนี้ดีกว่า ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะพึ่งแล้วอ่ะ ผมหมดใจกับไอ้ตัวนี้อ่ะ <laughs> โอ้ย เรา เรามาชนะบอสด้วยการใช้ Secret Agent Spam กันนะฮะ อืม เออ นี่แหละ ตัวแบกของเรา ที่ดีที่สุดตอนนี้ ตัวไร้ค่า ไร้ค่า ไร้ค่า ไร้ค่าเลยอ่ะ เออ ไม่มี ไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะ เออ เนี่ยตัวนี้มีประโยชน์นะฮะ ซึ่งคนดู ไป ลงบอมไปอีกรอบ ลงบอมอีกรอบไหม โอเค ตายก่อน เออ ดี ถ้าแม่งหลุดกูลงบอมอีกรอบ เออ หมื่นห้า โอเค เริ่มอยู่ที่แล้ว โอเค ไม่อยู่ที่สักเท่าไหร่ ลงบอมอีกรอบ เออ แล้วก็ลงบอมอีกรอบ เออ อัพไป damage หมื่นห้า โอ้ย หมื่นห้า เออ ยู จี ซี กู กาก กากเลย โอ้ ท้อใจ ปั้ง เออ เนี่ย damage แสนหนึ่ง เนี่ย damage damage ยังโอ้ หมื่นห้า อ่ะ หมื่นห้า อัพขั้นตันแล้ว ถือค้อน เออ เยี่ยม เออ ทุบ ทุบอะไรเนี่ย เออ เยี่ยม เออ ถ้าบ้าน บ้าน ถ้าเกิดไม่เอาตัวนี้บ้าน บ้านผมแตกแล้วนะ บ้านแตกตั้งแต่ตัวนั้นแม่งหลุดไปแล้วเว้ย โอ้ย พันหนึ่ง ต้องเคลียร์ตัวอากาศก่อน โอเค ได้มาสองพัน เราซื้อ secret หนึ่งตัว โอ้โห stun อีก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห เปิดจอแดงหันหน้าด้วย โอ้โห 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 มึง มึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เก่งขนาดนั้น โอ้โห ไม่ ไม่ ทีเดียวไม่ตายนะ ทีเดียวไม่ตายนะเราเนี่ย ทีเดียวไม่ตาย โอเค ทีเดียวตายไปดี ทีเดียว โห ทีเดียว เออ ผมไม่วางบ้างแล้ว ยู จี ซี เนี่ย เชี่ย โอ้ย มันกากอะ วางตัวเดียวมันควรเอาอยู่เว้ย แต่นี่มัน มัน มันกากไปแล้ว เออ ลดเลือดไปแสนหนึ่ง เลือดก็หายไปอีกแสนหนึ่ง หายไปอีกแสนหนึ่ง หายไปอีกแสนหนึ่ง หายไปอีกแสน แล้วติดสตันด้วย โอ้ ต้องรีบขายละ เดี๋ยว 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 โอ้โห สตันอีก อืม นี่นะ โป้ง โอเคล่ะ เราสตัน อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ต้องเคลียร์ตัวข้างหน้าก่อน ขายทิ้ง sell เออ sell แล้ว โป้ง เออ ตัว meta นะ ตอนนี้ โอ้โห หลับอีกไม่เป็นไร โอเค มันวางได้ตัวเดียวนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำใจไว้ดีนะฮะ เราเตรียมเงินมา ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะ เรามีตัวฟาร์มเงินมา ไม่ต้องซื้อ ยู ดี ซี ซื้อไอ้เนี่ย ซื้อ Secret Agent มาใช้เนี่ยดีสุดละ เออ damage ก็ตั้ง damage ก็ตั้งเยอะ แน่สแปมได้เนี่ย สิบวิก็ล่อเป็นล้านเลยนะ แต่โอ้ ติด stun เว้ยแต่ขายทัน ฮะ อ้าว เอา อ่า ชิบหายแล้ว Secret Agent bug เหรอ อ๋อ โดนดูดไปเฉยๆ อ๋อ ตกใจหมดเลย นึกว่า Secret Agent เราติดบั๊กซะแล้ว ไป ไปอีกตัว เฮ้ยเรื่องนี้เป็นแสนเรื่องนี้แสนแปดเราต้องรีบเคลียร์ก่อน พูดหนึ่งคลิกแล้วก็อีกคลิกหนึ่ง คลิกหนึ่งเออ คลิกหนึ่ง คลิกหนึ่งไม่ตายเหรอคลิกหนึ่ง คลิกหนึ่งไอ้สัส คลิกหนึ่งโอเคสวยงาม โอ้ย Secret Agent ตัว damage หลักเราไปแล้ว <laughs> ผมเอาผมผมผมเอาผมเอาตัวต้นเกมกับ Secret Agent มาก็ได้ไม่ต้องเอา ยู ที ซี เออไม่มีประโยชน์เลย เออ เออ ติด stun ไอ้บ้าหนา บากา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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคนดูคนดูคนดูชิบหายเดี๋ยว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 ผมต้อง slow slow วิ่ง slow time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  โอเคโอเค Secret Agent ทำงาน Secret Secret Agent มันไม่ตาย ไม่ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม คนดูครับฟังผมไว้นะครับผมว่า เซตนี้ ตัวแบกไม่ใช่ ยู ที ซี แต่เป็น Secret Agent แทน เหลือจะเชื่อ